เด็กจิ๋วอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ploydao's Journey นะคะ และแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่
สวัสดี
สุวรรณภูมิ <laughs> ก่อนจะได้มานะทุกคน ดูสิ shop แต่ละ shop เปิดกันแบบว่าตื่นเต้นนะ ตอนนี้เขาขายของกันปกติแล้ว และทุกคนก็คงจะสงสัยว่าทริปนี้เราจะไปไหนกัน ไม่ได้ถ่าย vlog มาเป็นชาตินะคะ ซึ่งทริปนี้เราจะไปกันที่ UK จริงๆแล้วคือเราสองคนเนี่ยเรียนกันที่ Exeter เนาะ University of Exeter นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง graduation ที่เราร่อมาเราๆเกือบ2
ใช
ปี
จบมาแล้ว2 ปีเพิ่งรู้สึกตื่นเต้นว่าจบแล้ว
จริง จริงนะแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะกลับไปรับปริญญานั่นเอง นั่นคือเหตุผลที่เราบิน แต่ agenda ที่มากกว่าการรับปริญญาก็คือการที่เราไปเที่ยว
รับปริญญาวันถ้วน
แต่เราไปอังกฤษประมาณ
2 วีค
2 วีค ก็คือตอนนี้นะ เครื่อง delay ไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เครื่องเพิ่งมานะคะ ก็ต้องนะ เอาเป็นว่า delay สัก1 ชั่วโมงแล้วกัน กว่าจะทยอยคนลงกว่าคนจะขึ้นนะทุกคน เขาบอกว่าเราเนี่ย boarding ได้ตอน ทุ่ม 25นะ แต่ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเนี่ยมี transit ใช่ไหมที่โดฮา แล้วเราจะต้องไปต่อที่ Gatwick นะทุกคนก็คือที่ UK ใช่ไหม แต่ flight เราอ่ะ มันให้เวลาเราแค่2 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าตอนนี้เราเหลือเวลาประมาณ1 ชั่วโมงเท่านั้น ที่เราจะไปต่อไปต่อไปซึ่งไม่รู้จะทันไหม ตอนนี้เรา made it to Doha แล้วนะจ๊ะ เห็นหน้ายิ้มแบบนี้ก็คือเราไม่ตกเครื่องจ้า เพราะว่าทางกัปตันคือซิ่งให้เราสุดชีวิต
เหยียบไปเลย
ซิ่งมากเหยียบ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 แบบ right on time พอดี
late มา 1 ชั่วโมงเช็คอินแบบว่า
นะคะ แต่ได้อยู่
ได้โย
เหลือเวลาให้เราได้เดินแบบไม่ต้องวิ่ง อันนี้เราเข้ามาอยู่ในเครื่องแล้วนะทุกคน โซตื่นเต้นอ่ะ ขอบคุณกัปตันอีกครั้งที่ขับ เร็วขนาดนั้น เราก็เลยไม่พลาด flight เลยนะทุกคน อันนี้เราไปอยู่ในเครื่องใหม่ ซึ่งใหญ่แล้วก็ใช้ไรกว่าเดิม เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาช่วงเช้าแล้วประมาณ กี่โมงนะฟอง น่าจะ6 โมง6 โมงของที่อังกฤษนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ ดูดีแล้วเนาะ คิวบินแล้ว ใกล้ถึงอังกฤษแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ กัปตันบอกว่าอีกประมาณ 30 35 นาทีก็จะ land แล้วนะคะไปเจอกันที่ Gatwick เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็ได้กระเป๋าเรามาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาถามที่ Bag Storage ตรงนี้นะว่าเราฝากกระเป๋าได้หรือเปล่า เพราะว่าเรามี flight ที่จะไป เมืองอื่นนะ ก็คือเราจะไป Northern Ireland แล้วเราก็จะไปสกอตแลนด์ด้วย เพราะฉะนั้นคือการขึ้น Easyjet เนี่ยสีส้มๆตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้เราโหลดกระเป๋าแบบ overhead อ่ะ คือถ้าจะโหลด overhead ก็คือต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะ กระเป๋าที่สามารถเอาไปได้ก็คือกระเป๋าเป้เท่านั้น เราก็เลยต้องฝากกระเป๋าใบใหญ่ของเราทั้ง3ใบที่ Bag Storage นั่นเอง ตอนนี้ก็จะมาถาม Easyjet กันว่า เนี่ยกระเป๋าแบบไหนที่เอาขึ้นได้ แล้วก็ต้องไซส์ไหน ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วจะเอาข้อมูลมาฝากนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะ เราได้ information แล้วจ้า นั่นก็คือ Easyjet เอาไปได้ทั้งหมด
23 กิโลหนึ่งใบ40 พาว
ก็ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงไม่แพงถ้าสมมติเราหารกันเนี่ยเรามีเพื่อนหารกันก็โอเค
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกใน3ใบนี้นะจ๊ะ ไปไหนก็ได้ไปใบหนึ่งไปกับเรา นี่ แล้วก็เราจะเอาใบนั้นขึ้นเครื่องไป Northern Ireland แล้วก็ไปสกอตแลนด์กับเราจ้า โอเคทุกคนภารกิจต่อไปภารกิจสุดท้ายก่อนที่เราจะออกจากสนามบินนั่นก็คือการไป เช่ารถค่ะ ซึ่งเราได้ทำการสอบถามเช่ารถที่ North Terminal แล้วนะ ก็คือ ยังไม่มีที่ใดเปิด แล้วก็มีที่หนึ่งเปิด แล้วก็บอกว่า เต็มแล้วครับ โซเทาช่างเจ็บปวด ซึ่งตอนนี้เราก็จะไปดูที่ South Terminal กันนะจ๊ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เช่ารถ แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ประมาณ1ชั่วโมงได้ละมั้ง เพราะว่าเราแบบเลือกไม่จบ เลือกไม่ติดนะคะทุกคน อันนี้คือที่เช่ารถนะ นี้เป็น Terminal เป็น South Terminal นะคะ ก็คือเรานั่ง shuttle จาก North แล้วก็มาลงที่ South นะ ก็คือมันก็คือมีหลายแบรนด์ให้แบบเช่ารถอะไรเงี้ย แต่ว่าแนะนำให้ทุกคนอะเช่ารถมาทางออนไลน์ก็ดีถ้าแบบมั่นใจในการจ่ายเต็มอะไรนะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องอายุนะจ๊ะทุกคน ทุกคนจะต้องมีอายุเกิน 26 ปีขึ้นไป ราคาถึงจะถูกนะคะ แต่ถ้าใครที่อายุน้อยกว่า 26 ปี เขาจะชาร์จเพิ่มแบบ ราคาต่างกันมาก คือเมื่อกี้เราถามว่าเราจะเช่าตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 อายุ 24 ปี ประมาณ 2,000 ปอนด์ ก็คือ 80,000 กว่าบาทนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอายุ 26 ปีขึ้นไป เราเช่า 18 ถึง 22 ราคาจะตกมาอยู่ที่ 800 ปอนด์ ซึ่งจะอยู่ประมาณ สาม
เกิน800 เกินเนาะเพราะว่า677กับ 6699ก็คือ30,000
สาม ใช่ ใช่ ราคามันคือแบบสองเท่าทุกคนคือมันแบบ
ใช่ ถ้าเป็น automatic car บอกเขาไปสิ
มัน เออใช่ ถ้าเป็น auto ยิ่งถูกลงไปอีกจ้า
แพงค่ะคนเอา license ให้อ่ะ
อ่ะโอเคทุกคนแก้ราคากันใหม่นะคือที่เนี่ยมันจะมีราคาสองแบบ มีแบบ auto แล้วก็เป็นเกียร์ manual ถ้า manual เนี่ยก็จะยิ่งถูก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 มากๆแล้วก็ถ้ายิ่งอายุเกิน 26 แล้วเกียร์ manual เนี่ยก็คือจะถูกแบบ ชิปชิปเลยถูกโคตร แต่ถ้าเป็นอายุต่ำกว่า 26 แล้ว manual มันก็จะแพงขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเป็น auto ก็จะแพง แพงแบบแพงแพงเป็นบ้าเลยทุกคนก็เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูนะคะ ว่าเทียบกันแล้วเนี่ยมันแพงขนาดไหน เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้ถ้ามากับคนที่มีอายุหน่อยก็ดีนะสัก26ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะดีเหมือนกัน เพราะว่าจองยังไงก็คิดว่าแพงอยู่ดี ถ้าอายุต่ำกว่า 26 นะจ๊ะ แล้วก็จะต้องขับ manual ให้เป็นด้วย ถ้าจะเอาราคาถูกมากๆ
เงื่อนไขเยอะจังวะ
จริงเงื่อนไขเยอะมากทุกคนมันยากมาก แล้ววันนี้คือเราเสียเวลาไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วแล้วยังไม่ได้ออกจากสนามบินเลย แต่พี่บังคนเมื่อกี้น่ะ Europcar น่ะเขาบอกว่าเขาสามารถ
ขอ 5 นาที
ให้ ราคาพิเศษได้ แค่เขียนรีวิวให้เขาหน่อย จริงๆอ่ะ คือตอนที่เราดูเช่ารถกับไมค์มา คือรีวิว European เฮ้ย Europcar คือดีมากเขาแบบโอ้ทำไมรีวิวสูงจัง
ดี
ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไม
เรื่องจริง
จริง แล้วเราก็จะรีวิวให้พี่เขา
เรื่องจริงก็คือ อย่างดีงาม
เราก็มาอยู่ที่ Europcar เรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังเช่ารถอยู่ ซึ่งพี่คนนี้ เป็นผู้ช่วยของเรา เป็นผู้ช่วยของเราในการที่ช่วยเราเช่ารถนะคะทุกคน
He's suggesting that you are the best supporter here. Yeah.
Yeah, so if anyone want to rent a car นะคะ come to this guy
Europe car.
Europcar โอเค วันนี้พี่เขาจะดูราคาพิเศษให้เรานะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจบราคาที่เท่าไหร่ใน 5 วัน สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Seven Sister Cliff แล้วจ้า
แล้วทำไมถึงใช้กล้องหลังถ่าย
เพราะว่ามันไวกว่า
เออใช่จริง
ตอนนี้คือแบบเรามายืนอยู่ในจุดที่แบบเป็น Instagrammable นะคะ ที่แบบทุกคนมาถ่ายรูปกันข้างหลังนี้ แล้วเราก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆ หลังจากที่ดูอยู่ใน IG มานาน แล้วดูการแต่งตัวของพวกเรา
ทะเลสุดๆเฮ้ยแต่นี่ได้
ไม่ค่อยพร้อมอ่ะ
นี่คือทะเลเลย เหมือนรู้นะเนี่ย
มาเที่ยวภูเก็ต
แต่นี่คือเราอยากจะได้ feel แบบอุ๊ยหนาวอะไรอย่างเงี้ยหนาวจังแล้วก็
อุ้ยหนาวแต่มาเที่ยวทะเลเนี่ยไม่
เออ
make sense
ให้เขาดูชุด
เฮ้ย
outfit เรานี้ในการไปทะเลเป็นไง
คอนเท
ผ่าน
คนอื่นใส่บิกินี่
นต์ว่า คอนเทนต์ไม่เป็นไรเราก็จะแบบเหมือนถ่ายรูปในหน้าหนาว แล้วเราก็จะยืนตรงนั้นแล้วก็จะแบบทำเป็นหนาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เชื่อ
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแล้วก็จะเอารูปมาฝากนะจ๊ะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว เรากำลังวิ่งหนี
ไม่มีเวลามาแอคหรอกนะจะ
กำลังวิ่งกำลังวิ่งไปคอนเทนต์ไปคอนเทนต์
ได้
เอาล่ะทุกคนนะไหนบอกเขาซิเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ขับไปได้1 ชั่วโมงครึ่งกำลังล่าเลยกับ Seven Sister ปัจจุบันดู location เรา ข้างๆเป็นปั๊ม เป็น petrol station เราก็นี่ travel ตรงนี้ อันนี้ next station นะ ต่อจาก Seven Sister ทุกคนสามารถมา travel ได้
เขาบอกให้รอกี่ชั่วโมงนะ
4 ชั่วโมงเท่านั้นแบบเดียว ลืมตาหลับตาก็ตื่นมาก็4 ชั่วโมงแล้ว
ชอบอ่ะ คันนี้เลยทุกคน ตอนเราขับมาควันมันขึ้น
แนะนำคนว่าอยากขับคันนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องไซส์เล็กแล้วถ้าเราขับในอังกฤษมันเป็นเขาส่วนใหญ่
ใช่แล้วถ้าใครมีกระเป๋าเยอะแบบเรากรุณา
ใช่ อย่า มันอาจมีโอกาสจะไหม้สูงเพื่อความปลอดภัยบาย
บาย สวัสดียามเย็นอีกรอบนะ เรามาอัปเดตชีวิตให้ฟังกัน เป็นชีวิตที่
ฟัง
ช่างราบรื่น สนุก
คอนเทนต์ไม่ชีวิตติดคอนเทนต์
adventure จริง ชีวิตมีคอนเทนต์มาก ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่กันที่โรงแรมพรีเมียร์อินนะจ๊ะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ช่วยชีวิต โอ้โห กล้องแป๊บนึงนะ โรงแรมที่ช่วยชีวิตพวกเราอยู่ ก็คือเราเนี่ยรถเสีย รอบที่สองแล้วจ้ะ ยุโรปคาร์นะทุกคนที่เมื่อเช้าเราแบบดีใจมากเลย
เฮ้ยเราทำอย่างนี้เลย
ที่แบบว่าพี่ที่แบบว่าพี่เขามาช่วยเราอะไรอย่างงี้ใช่ปะให้เราได้แบบดีลที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ appreciate ตรงนั้น แต่ว่าตอนเนี้ยรถที่เขาให้เรามาคือแบบ นะ มีปัญหาแล้วสองรอบตอนเนี้ยเราก็มาจอดอยู่แบบ โซนไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยู่ใน map เราเลย แต่ว่าก็มาเจอโรงแรมนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมมากๆ ที่ มีโต๊ะว่าง มีทุกอย่างว่าง แต่ว่าห้องว่างไม่มี ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะไป จุดจบที่ไหน จะไป Airbnb ที่เราจองไว้ หรือว่าเราจะได้จบที่โรงแรมแถวๆนี้นะคะทุกคน เพราะว่าด้วยรถเราไม่มี แล้วเราก็ต้องรอคนที่ซ่อมรถมา และอันนี้ก็คืออาหาร ที่ปลอบใจเราวันนี้ ส่วนคุณน้องไมค์ก็ยังไม่กินใช่ไหม
กิน เก็บป่วยรอเล่น
<laughs> จะกินไหม